สวัสดีค่ะ ดูหัวดีทุกคนนะ ดูแบบว่านะคะ เดี๋ยวจะแต่งหน้านะคะ ทุกคนแล้วก็ อ่า มาทำนะ มานับเงินค่ะ นับเงินที่เราขายของได้วันเราได้ทุนนะครูก็ทำได้สำเร็จแล้วทุกคนครูดีใจมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราทำอะไรได้เนี่ย ให้ทำแบบนี้กับตัวเองรู้สึกดีนะ ขอบคุณน่ารักนะชัยโยฉันทำได้แล้วยินดีกับตัวเองอะนะ ว่าเราทำได้อะนะ ข้อนี้เราอาจจะยังไม่เคยได้มาแบ่งปันจบสักทีเนาะคือการยินดีเนี่ยค่ะ คือการถ้าว่าอยากดึงดูดได้นอกจากวิธีต่างๆที่เรามาแบ่งปัน คือการยินดีกับความสำเร็จของตัวเองกับคนอื่น ทุกครั้งที่เราหาเงินมาได้ เนี่ย เอาให้ดูเลยนะเพื่อนๆนะ เล่าให้ฟัง ทุนแป้งเนี่ยค่ะ ทุกคนอาจจะไม่สวยนะ ตรงหน้านี้ก็ช่างมันเถอะนะ แต่ครูจะทำให้สวยเพื่อทุกคนนะ เพื่อคนที่ติดตาม เพื่อ เอฟ ซี ก็ เราขายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ตาคุณพลอย ความรู้เนี่ยเราแบ่งปันฟรี แล้วก็ขายสบู่ล้างจุดซ่อนเร้น บอกเลยว่าเราใช้จริง เราเคยขายมาเยอะ แล้วเราก็ขายจริงส่งจริงนะคะ ใครที่สนใจก็ทักมาสั่งซื้อสอบถามได้เลยนะ ใครที่รักเราอ่ะ ก็สั่งซื้อมาได้เลย ใครไม่ได้คบกันที่แบบ เออ ไม่ว่า เนี่ยเห็นไหม คือหน้าที่ของผู้หญิงอ่ะมันหลายอย่างมากในงานในบ้านเนี่ยค่ะนะ ผู้ชายที่แบบบางคนก็ทำเหมือนกันแหละนะ แต่อาจไม่เคยทำเหมือนผู้หญิงอ่ะ พอมาทำอาจจะนั่งบ่นเนาะ อ่ะ สมมติว่าเราอ่ะเป็นคนที่เลิกบ่นได้แล้วอ่ะ แต่เราก็ยังมี คนในครอบครัวที่ขี้บ่นอ่ะนะ เราคนคิดลบง่ายๆ คนคิดลบคนพูดลบทำอย่างไรดีนะ ก็คือให้เราทำใจนั่นแหละทุกคน แล้วทีเนี้ยหวีไม่มีนะคะ ในวันที่ครูทำได้แล้วทุนครูก็ได้นั้นคุณนี่คือกำไรแต่กำไรน่ะครูได้เกือบ ลูกค้าโอนเข้าบัญชีอีกประมาณครูตื่นตั้งแต่ตีสี่เนาะขายขนมแต่เช้ายันประมาณสองทุ่มสามทุ่ม ก็ได้กำไรประมาณสี่ร้อยบาทนะทุกคนอ่ะนะ ก็คือครูก็ดีใจที่ครูทำได้นะทุกคน แล้ว เงิน นี่คือเงินทุนที่ครูต้องเอาไปคืนเท่าแก่นะ ที่เขาช่วยครูให้เอาของมาขายได้นี่ค่ะนี่คือครูเก็บไว้ให้เขาเนาะสองร้อยกว่าบาทขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ที่เหลือนี่คือเศษเงิน กำไร นอกจากที่ลูกค้าโอนให้เราเนาะแล้วเราก็จะเก็บไว้ แบ่งปันสัดส่วนให้ชัดเจนว่าเราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรทำอะไร เราจงเป็นเจ้านายของเงินค่ะว่าเราจะให้เงินไปทางไหนทางไหนแล้วทีเนี้ยเราจะเป็นคนที่มีระเบียบ